โอ้ยสวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันรอบสองนะครับท่านผู้ชมเกือบลืมเปลี่ยนเสื้อครับท่านโดยเมื่อกี้เพิ่งแถลงข่าวไปนะครับท่านผู้ชมเมื่อตอน สิบห้านาฬิกานั้นเป็นภาคพิเศษนั้นประชาชนอะไรไม่ได้ดูนั้นก็ย้อนกลับไปดูได้ครับท่านโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าประชาชนทั้งหลายนั้นจะเบื่อหน้าผมหรือยังนั้นในบ้านน้ำลายนี่ทำไมมันออกมาพูดบ่อยจังนั้นก็เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าอะไรจะต้องจับตามองนั้นแต่พลเอกประยุทธ์ครับท่านออกมา top form ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ขอให้ประชาชนทั้งหลายนั้นถอยคนละก้าวครับท่านผมก็นึกขึ้นออกเอ้ยไม่ใช่นึกขึ้นได้ครับท่าน หรือว่าจะเป็นถอยคนละก้าวก็ไม่แน่นะครับท่านผู้ชมโดยหลังจากที่ออกมาบอกให้ตัวเองนั้นถอยเหลือเกินไม่ใช่ไม่ใช่ถอยนะครับท่านคนละก้าวนั้น ก็หลังจากนั้นชั่วครู่ชั่วยามนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางกลางคืนนั้นก็ได้ไปจับน้องไม้ครับท่านนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่น้องไม้โอเอาแครอทมาฝากนะครับท่านแต่เป็นน้องไม้ของเยาวชนปลดแอกนั้นแล้วก็ได้ประกันตัวไปแล้วนั้นโดยนี้ทวิตเตอร์แฮชแท็ก save ไม้ก็ได้พุ่งทะยานอย่างชั่วนาตาปีครับท่านเรื่องขำๆวันนี้ถอยคนละก้าวฮ่าฮ่าฮ่าเมื่อท่านพูดเราจะฟังแต่เมื่อท่านทำเราจึงเชื่อถอยหรือถอยนะครับท่านแฮชแท็ก save ไม้นั้นก็ เป็นที่รีทวิตอย่างมากมายกายกองกันเลยทีเดียวครับท่านโดยตอนนี้สถานการณ์เต็มไปด้วยความคุกรุ่นนะครับท่านผู้ชมและบีนะครับท่านพุทธิพงศ์ปุณกันนั้น ซึ่งเป็นเป่านกหวีดนะครับไก่เทือกมาอย่างชั่วนาตาปีโดยวันนี้ไม่ขอขยายความถึงไอ้เทือกแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าออกเสียงมาแต่ละทีนั้นไอ้เทือกเฮือกสุดท้ายจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมโดยประชาชนได้มาเม้นว่าไอ้เทือกเฮือกสุดท้ายนั้นก็เป็นคำพูดที่โดนใจผมเหลือเกินกันเลยทีเดียวโดยไอ้บีครับท่านหน้าแตกหมอไม่รับเย็บเลยนะครับท่านผู้ชมไล่กลับบ้านเลยบอกว่ามึงไปได้ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับท่านเดี๋ยวจะแถลงข่าวดีๆแล้วครับท่านโดยมีประชาชนบอกว่าผมแถลงข่าวบ้าบอคอแตกนั้นผมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชม โดยคำสั่งศาลก็บอกว่าไม่สามารถที่จะปิดไว้ทีวีเยาวชนปลดแอกและสื่ออื่นๆได้นะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ เอ บี นั้นหน้าแตกหน้าทนแต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับท่านเพราะมันหน้าด้านหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดการปิดไว้ทีวีสำเร็จนั้นก็จะเป็นการเหมือนกับเขียนเสือให้วัวกลัวครับท่านโดยสื่ออื่นดูไว้นะไว้ทีวีโดนปิดแล้วหรือไม่อย่างไรนั้นแต่อันนี้ครับท่าน top form อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมไอ้นกหวีดอีกแล้วเลยมติชนออนไลน์แจ้งเข้ามาครับท่านหลังจากที่เหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายที่รามคำแหงนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานนั้นที่ม็อบเสื้อเหลืองนั้น ได้ทำการเหมือนกับว่าสุดถอยนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ถอยคนละก้าวอย่างที่ประยุทธ์บอกนะครับท่านแต่ที่เป็นสุดถอยนั้นก็ได้เกิดปรากฏการณ์นะครับท่านผู้ชม จี้ให้ณัฐพลทีปสุวรรณลาออกอย่างดิบด่วนกันเลยทีเดียวครับท่านรัฐมนตรีศึกษาที่โดนนกหวีดนะครับท่านผู้ชมนักเรียนนั้นไล่ไปต่อแถวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองนั้นโดยลาออกรับผิดชอบครับท่านพวงทองจี้รัฐมนตรีศึกษาพิการเอ้ยไม่ใช่รัฐมนตรีศึกษาธิการเออลาออกทันทีหลังคนที่เกี่ยวข้องนำม็อบเหลืองทำร้ายนักศึกษาเสียเองนะครับท่านก็ต้องขอบอกให้รู้ว่าข่าวนี้นั้น ไม่น่าจะแปะได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีข้อความที่รุนแรงกันอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยณัฐพลทีปสุวรรณต้องลาออกในทันทีจากกรณีม็อบอาชีวะช่วยชาติล่มจมไม่ใช่ไม่ใช่ช่วยชาติอุ้ยตายแล้วตาฝาด มีนายทศพลมนูนรัตน์เป็นแกนนำบุกทำร้ายนักศึกษาที่ชุมนุมอยู่ภายในมหาวิทยาลัยรามคำแหงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานะครับท่านผู้ชม เป็นที่รู้กันว่านายทศพงศ์ ทศพลมีความสนิทสนมกับพรรคพลังประชารัฐและนายณัฐพลทีปสุวรรณเคยเป็นอดีตกปวสด้วยกันกับไอ้เทือกนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านโดย ไอ้ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยณัฐพลอะไรนี้ยั่วจัดครับท่านอุ้ยน่ากลัวเหลือเกินโดยเดลินิวแจ้งเข้ามาเมื่อช่วงคุยยามนี้เลยครับท่านโดยณัฐพลยั่วจัดปัดคนใกล้ชิดทำร้ายนักเรียนชุมนุมที่มอรามโอ้ยอะไรกันวะเนี่ยโดยเดือดปัดคนใกล้ชิดทำร้ายนักเรียนชุมนุมที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงยันไม่รู้จักและไม่ใช่คนสนิทเตือนอย่าสร้างความแตกแยกในสังคม และไม่ควรนำข้อมูลเท็จใส่ในหัวเด็กนะครับท่านผู้ชม แต่ไม่ทราบว่าจะใส่ในหัว มึงได้หรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้น ก็ได้มีการโจมตีต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมโดยมันอาจจะลืมไปว่าที่มันกำลังต่อว่าอยู่นั้นเป็นเพศบุพการีของมันนั้นนะครับท่านผู้ชมแต่ก็พูดได้ยากครับท่านเพราะว่าพวกนี้นั้นสามัญสำนึกนั้นอาจที่จะไม่มีหรือไม่นั้นก็น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นการปัสสาวะอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านโดยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้สถานการณ์เต็มไปด้วยความคึกคักครับท่านจับตามองว่าวันอาทิตย์นี้นั้นจะมีปรากฏการณ์ยังไงบ้างครับท่านถ้าเกิดพลเอกประยุทธ์ยังไม่ลาออกนั้นโดยกลุ่มนักศึกษาเยาวชนปลดแอกและประชาชนทั้งหลาย และรวมตัวกันเป็นล้านแล้วนะครับท่านผู้ชม ออกมาขับไล่นั้นแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดอีกสามวันไม่เป็นผลนั้นวันอาทิตย์จะไปเยี่ยมอีกรอบหนึ่งนั้นผมก็จะไปบอกเขาว่าอย่าไปม็อบก็ไม่ได้อีกแล้วเพราะยกเลิกพรกฉุกเฉินพิเศษร้ายแรงไปแล้วนะครับท่านผู้ชมข่าวสดแจ้งเข้ามาด่วนราชกิจจาประกาศยกเลิกสถานการณ์ การประกาศฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในกทมนะครับท่านที่จริงมันก็ไม่ด่วนแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยตอนที่ผมถ้อยแถลงนี้นั้นมันผ่านมาแล้วหลายชั่วโมงครับท่านก็เป็นที่จับตามองกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโอ้ยทำเป็นนั่งเมื่อวานนะครับท่านโดยนะฮะประชาชนนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการถอนอันนี้นะถอยกันคนละก้าวนะไม่ใช่ถอยนะครับท่านผมว่าถอยหรือเปล่านั้นหลังจากที่บิ๊กตู่เกิดอาการฟิวขาดหรือไม่หรือเปล่านั้นไม่แน่ใจครับท่านโดยหลังจากที่เห็นประชาชนชูสามนิ้วนะครับท่านผู้ชม วิญญาณของความเป็นชายชาติทหารที่ไม่มีใครเหมือนและไม่มีทหารคนไหนจะเหมือนได้นะครับท่านผู้ชมก็ได้คว้าไมโครโฟนครับท่านไม่ใช่โน้ตอุดมจะเดี่ยวไม่นะครับท่านผู้ชม ดากาศครับท่านนะนะนะที่เป็นแบบนี้นะ ก็อนาคตก็ต้องโทษพ่อมันนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าเกี่ยวกับพ่อมันหรือเปล่านั้นอย่าไปว่าเขาแบบนั้นมันไม่ดีนะครับท่าน กูหลอกด่าเปล่าวะโอ้ยไม่ใช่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 โอ้จะร้องเพลงก็ไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีกนะครับท่านผู้ชม โดยม็อบยื่นแล้วนะครับท่านขีดเส้นประยุทธ์ต้องตายภายในสามวันไม่ใช่ไม่ใช่ประยุทธ์ต้องเซ็นลาออกในสามวันเผยสองเงื่อนไขถ้าถอยคนละก้าวครับท่าน โดยจะถอยคนละก้าวหรือจะถอยตามที่ประยุทธ์บอกไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม โดยการ ชุมนุมเมื่อคืนนั้นเป็นไปด้วยความคึกคักครับท่านและสงบเรียบร้อยอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม โดยขอ แสดงความเคารพต่อประชาชนประยุทธ์จันทร์โอชาผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้ชุมนุมยังมีเงื่อนไขสองข้อหากจะให้ถอยคนละก้าวหนึ่งพลเอกประยุทธ์ต้องลาออกจากนายกรัฐมนตรีและสองต้องยุติการดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมทั้งหมดและถ้าภายในสามวันประยุทธ์ยังไม่ลาออกราษฎรทั้งหลายจะกลับมาอีกครั้งโดยข้อเรียกร้องจะไปไกลกว่าเดิมนะครับท่านผู้ชมเราก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านเพราะพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบนั้นมีความสามารถพิเศษนะครับท่านผู้ชมที่ยากจะหาใครเทียบเทียมได้นะครับท่านถ้าเกิดเป็นในยุทธจักรจีนนั้นก็ยิ่งกว่าอึ้งเอี้ยซือนะครับท่านผู้ชมยิ่งกว่าหัวหน้าพรรคกยาจกอ้างชิดกงหรือไม่นั้นที่มีวิชาไม้ตีสุนัขนั้นนะครับท่านผู้ชมโดยนี้นั้นต้องกล่าวเรียนให้สมาคมขอทานออกมาประท้วงด้วยครับท่านก่อนที่ไอ้เทือกมันจะแย่งสัมปทานการขอทานจากท่านไปนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านและตอนนี้นะครับท่านผู้ชมอดีตนายกรัฐมนตรีที่ อยู่ครบวาระคนแรกของประเทศไทยแล้วก็มีประชาชนทั้งหลายนั้นเลือกตั้งอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวส่งผลให้พรรคแมงสาบนั้นเกิดอาการแค้นเคืองโกรธหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมได้ออกมาทำการเป่านกหวีดส้นดินส้นเบือกและก่อนหน้านั้นก็ได้บอยคอตการเลือกตั้งเมื่อปี สี่เก้า โดย ยศในขณะนั้นพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรครับท่านนายกสภาไปเมื่อปี สี่เก้า นะครับท่านผู้ชมหลังการเลือกตั้งนั้น ได้เก้าอี้นะครับท่านผู้ชมสสนั้นถึงสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเก้าอี้ครับท่านก็ส่งผลให้พวกสลิ่มลอดช่อง นั้นอาจที่จะต้องเจ็บปวดอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะครับท่าน โดยข่าวนี้อาจจะสะเทือนใจลอดช่องเล็กน้อยถึงปานกลางแนะถ้าเกิดเป็นสลิ่มรีบ stop ไว้ด่วนเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เปิดไปดูเนชั่นโดยประชาชาติธุรกิจแจ้งเข้ามา อุ๊งอิ๊งครับท่านโพสต์ภาพคู่ทักษิณเดินเล่นนอกบ้านครั้งแรกหลังอาการป่วยดีขึ้นนะครับท่านผู้ชม โดยอุ๊งอิ๊งลูกสาวทักษิณชินวัตรอัปเดตสุขภาพพ่อโพสต์ภาพพาเดินเล่นนอกบ้านครั้งแรกหลังไม่สบายและถามว่าประยุทธ์มันจะตายเมื่อไหร่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีไม่มีโอ้ยตายแล้วตายแล้วพลเอกประยุทธ์อย่าเพิ่งเคืองมันไม่มีในข่าวเว้ยเฮ้ยตาฝาดนะครับท่าน โดยก็ได้ นะครับท่านผู้ชม เดินไปเดินมาคนท้องเหนื่อยเร็วกว่าอีกบอกพ่อกลับบ้านการลูกหิวแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เป็นภาพภาพครอบครัวอบอุ่นหรือเปล่านั้นก็สะเทือนใจลอดช่องอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้นไอ้พวกลอดช่องทั้งหลายนั้นเริ่มที่จะดาหน้าออกมาคารากระสังแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ม็อบจุดไม่ติดสัมพันธ์ทำไมติดเลยติดไม่ได้นะครับท่านผู้ชม โดยกลุ่มไทยอ้างว้างนั้นก็จะดันโคชโยแถดครับท่านขึ้นมาเป็นแกนนำนั้นอุ้ย แม่มือเอ้ยแรงงานเด็กหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่ทุเรศอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนมีการเบือนข่าวนะครับท่านผู้ชมหรือไม่อย่างไรนั้นในเหตุการณ์สุดถอยในรามคำแหงนะครับท่านผู้ชม โดยข่าวสดแจ้งเข้ามาครับท่านเดี๋ยวผมจะชี้แจงเป็นสองประเด็นนะครับท่านผู้ชมมันเล่าไม่ตรงและผมก็บังเอิญได้ดูไลฟ์สดด้วยครับท่านโดยอันนี้โฆษกกอรชเปิดอีกมุมอ้างกลุ่มราษฎรพูดยั่วยุหยาบคายก่อนปะทะเดือดหน้ารามนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นอดีตนักข่าวช่องสิบเอ็ดนะครับท่านผู้ชมช่องซึ่งที่ไม่ค่อยจะมีใครดูเท่าไหร่นั้น และประชาชนทั้งหลายนั้นอย่าสงสัยมือมันจะไปแบบนี้เรื่อยๆอย่าไปสงสัยมันไปของมันเองโดยเปิดอีกมุมอ้างกลุ่มราษฎรพูดจายั่วยุหยาบคายใส่กลุ่มแนวร่วมเทิดทูนสถาบันก่อนเกิดเหตุปะทะหน้ารามชี้ท่าไม่เกิดการยั่วยุคงจะไม่มีเหตุการณ์ต่อเนื่องนะครับท่านแต่สิ่งที่ผมเห็นนั้นคือ อย่าหยุดหยุดหยุดนะครับท่านมีการห้ามปรามอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนั้นก็ส่งผลให้พวกสว่างลอดช่องนั้นโป๊ะแตกครับท่านเพราะเดี๋ยวนี้นั้นมันมีทวิตเตอร์นะครับท่านผู้ชม มันมีกล้องถ่ายรูปแล้วทุกคนเป็นสื่อกันได้นั้นก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้ไม่ได้อยู่ในพรกอะไรส้นในส้นเบื้อกร้ายแรงแล้วนั้นนะครับท่านผู้ชมผมก็แถลงข่าวได้อย่างเต็มปากเต็มคำครับท่านโดยจากกรณี อะไรวะเนี่ยอือหือนะครับท่านผู้ชมจากกรณีนางสาวกัญญาณัฐนะครับท่านผู้ชมโฆษกกลช ผู้ซึ่งที่ผมออกมาแถลงเมื่อกี้นั้นว่าอยู่ช่องสิบเอ็ดเป็นนักข่าวซึ่งมีคนดูไม่เยอะเท่าไหร่นั้นระบุม็อบเสื้อเหลืองถูกยั่วยุก่อนเมื่อตรวจสอบจากช่องข่าวช่องสามกับระบุเหตุการณ์เป็นอีกแบบโดยนักศึกษาน้องๆนักศึกษานะครับท่านผู้ชมที่ถูกทุ่มลำโพงใส่นั้นประกาศบนรถว่าอย่าใช้ความรุนแรงอยู่ตลอดอ่าเครดิตจากช่องสามนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แฮชแท็กเสื้อเหลืองทำร้ายนักศึกษาแฮชแท็กรามคำแหงแฮชแท็กม็อบยี่สิบสองตุลาครับท่านโดยอันนี้ก็มาจากข่าวสดนะครับท่านผู้ชมส่งเข้าประกวดนั้นอ๋อลืมไปครับท่านโทรศัพท์รุ่นสี่แผ่นดินนะครับท่านผู้ชมภาพแม่มือเอ้ยไม่ชัดเลยนะครับท่านก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม โดยสถานการณ์เต็มไปด้วยความคุกรุ่นครับท่านเป็นอะไรที่ ก็ต้องน่าจับตามองนะครับท่านผู้ชม ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนั้นโดยเบิร์กตู่ไม่สามารถจะอยู่ได้อีกต่อไปแล้วนะครับท่านผู้ชมหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านโอ้ยเกือบลืมนะครับท่านผู้ชมเราต้องเติมคำว่าหรือไม่อย่างไรเข้าไปด้วยครับท่านเพื่อเป็นเปลี่ยนจากประโยคที่เป็นประโยคเจาะจงเป็นประโยคคำถามนะครับท่านไม่งั้นอาจจะซวยเล็กน้อยถึงปานกลางการแถลงข่าวมันต้องมีชั้นเชิงครับท่าน โดยประยุทธ์ออกไปซะนะครับท่านก่อนที่ประชาชนหลายนั้นจะไปเยี่ยมอีกครั้งหรือไม่อย่างไรนั้นเราต้องจับตามองอย่างดิบด่วนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดย ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างก็ไม่แน่ใจครับท่านโดยพลเอกประยุทธ์ดูหนังคนละม้วนกับชาวโลกหรือตั้งใจป้ายสีเพื่อสร้างเงื่อนไขทำอะไรกันแน่นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้ออกมาแถลงการเมื่อวานนั้นนั่งแม่มึงนึกว่าเท่มากนะครับท่านผู้ชม บอกว่ามีการใช้ครีมเหล็กครับท่าน อะไรสักอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมในการทำร้ายเจ้าหน้าที่นั้นนะครับท่านก็เป็นการเบือนข่าวอย่างทุเรศสิ้นดีเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่ารับชมแต่เนชั่นหรือเปล่าเฮ้ยพลเอกประยุทธ์ฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มกดติดตามช่อง Nut View และไปดูช่องไว้ทีวีไว้ด้วยอย่าดูแต่เนชั่นมันจะทำให้ท่านนั้นกะโหลกหนาปัญญานิ่มหรือไม่อย่างไรนั้นผมก็ไม่อาจทราบได้นะเว้ยเฮ้ยแต่แนะนำว่ามากดติดตามช่อง Nut View ด้วยและประชาชนทั้งหลายที่กำลังนั่งฟังอยู่นั้นกดไลค์กันอย่างดิบด่วนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมให้คลิปนี้แพร่กระจายไปถึงหูพวกลอดช่องอย่างรวดเร็วนะครับท่านก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ส่วนไอบีนั้นก็หน้าแตกหมอไม่รับเย็บนะครับท่าน ส่วนบุคคลที่เป็นแม่ของสลิมนะครับท่านที่ลูกสลิมถามว่าทำไมเขานักเรียนนั้นมาเป่านกหวีดไล่พ่อทำไมนะครับท่านผู้ชมโดยพ่อที่ว่านี้ไม่ใช่พ่อผมนะครับท่านแต่ว่าเป็นพ่อมันนะครับท่านผู้ชมณัฐพลทีปสุวรรณนั้นโดยเมียครับท่านเรื่องผัวผัวเมียเมียออกมาอีกแล้วครับท่านหลังจากที่โพสต์อวยผัวมาอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมทยาตั้งหลายคำถามเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรเออ โอ้โหทยาทีปสุวรรณภรรยานี่ใช้คำไม่ดีเลยทยาทีปสุวรรณเมียรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการโพสต์ตั้งวงเล็บหลายคำถามเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร นะครับท่านผู้ชมก็มาถึงจุดนี้ได้เพราะพวกมึงล้วนๆเลยนะครับท่านหลังจากที่มีการ ไปเป่านกหวีดไก่เทือกนะครับท่านผู้ชมหน้าดำนั้นนะครับท่านโดยไอ้เมือกหน้าดำมันทุกเม็ดหรือเปล่านั้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม ก็ส่งผลให้ประยุทธ์เข้ามานะครับท่านแล้วก็ ส่งผลให้ผมนั้นต้องออกมาแถลงการเหนื่อยหอบให้ประชาชนทั้งหลายนั้นได้รับฟังการรวมถึงลำบากประชาชนทั้งประเทศต้องร่วมออกมากัน ขับขับนะครับท่านไปอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้จังหวัดยะลานั้นก็ได้มีการลุกฮือแล้วนะครับท่านผู้ชมในการขับไล่พลเอกประยุทธ์นั้นโดยเหตุเกิดที่สนามช้างเผือกครับท่านอันนี้ก็ต้องแถลงการให้ชาวจังหวัดยะลาไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม โดยได้มีการรวมพลเกิดขึ้นครับท่านขับไล่กันชั่วนาตาปีจางจางเอ้ยต่างจากนราธิวาสครับท่านเอ้ยทำไมมันสลับสลวนอีกแล้ววะเนี่ยที่มีการออกมาเดินกันอย่างมากมายก่ายกองในการใส่เสื้อเหลืองนั่นก็ let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม แต่อันนี้จะ let it be ไปไม่ได้ครับท่านเพราะว่าเลื่อนผ่านเพิ่งมาเจอนะครับท่านผู้ชมมติชนออนไลน์แจ้งเข้ามา ณัฐพลทีปสุวรรณครับท่าน ผัวของทยาที่ออกมาตั้งคำถามเมื่อกี้นี้นะครับท่านผู้ชมว่าบ้านเมืองมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนั้นก็เพราะพวกมึงกับไอ้เทือกไงมาถึงจุดนี้ณัฐพลขู่ฟ้องมือดีแชร์ภาพถ่ายโยงม็อบเสื้อเหลืองนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็นความอัปยศอดสูหรือไม่นั้นไม่แน่ใจณัฐพลขู่ฟ้องมือดีแชร์ภาพถ่ายโยงม็อบไอ้เทือก ไอ้ควายไม่ได้โยงม็อบเสื้อเหลืองชี้ทยาจุดยืนชัดเจนเป็นรัฐมนตรีว่าการศึกษาก็ห้ามไม่ได้นะครับท่านโดยทางที่ดีนะมึงควรจะเปลี่ยนกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็เอาตอธงสระอีออกแล้วก็เติมพอพานสระอีเข้าไปเป็นกระทรวงศึกษาธิการก็น่าจะดีกว่านี้นะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็นที่น่าทุเรศสิ้นดีหรือไม่นั้นไม่แน่ใจครับท่านผมจะอ่านมันก็ยาวนะครับท่านผู้ชมและประชาชนทั้งหลายนั้นไม่ควรจะมาเสียเวลาฟังเรื่องบ้าๆบอๆคอแตกแบบนี้นะครับท่านโดยพวกส้นตีนส้นเบือกนี้มันได้ดิบได้ดีมาเพราะเป่านกหวีดนะครับท่านโดยได้มีการพูดคุยกับประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมสมัยที่เป็นผบทบแล้วนั้นก่อนหน้านั้นหกเดือนนะครับท่านผู้ชมโดยประยุทธ์ปากมันลั่นครับท่านไปให้ สัมภาษณ์กับนิตยสารไทม์นะครับท่านผู้ชม โดยเมื่อกี้นั้นผมแถลงข่าวไว้แล้วรอบหนึ่ง สิบห้านาฬิกานั้นเป็นภาคพิเศษนะครับท่านผู้ชม และที่ผมช้าๆลวนๆไปบ้างนั้นคือว่ากำลังจะนึกขึ้นออกเอ้ยไม่ใช่กำลังจะนึกอยู่ครับท่านว่าข่าวนั้นมีข่าวไหนที่ยังไม่ได้แถลงไปบ้างนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้นั้น อี เอ ยังอยู่ดีครับท่านและบอกว่าจะเสริมเก้าอี้ สี่พัน ตัวถ้าเกิดใครไปงานศพไอวีนั้นเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อู้ตายแล้วตายแล้วตาฝาดนะครับท่านฝาดไปถึงสมองเลยตอนนี้อ๋อไม่มีในข่าวนี่ว่าแต่อันนี้ดีกว่าครับท่านประชาชาติธุรกิจแจ้งเข้ามานะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้ริ้วล้อของประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมได้ออกมาเลียกันอย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวครับท่านพลังประชารัฐประกาศจุดยืนประยุทธ์ไม่ต้องออกเดี๋ยวก็ตายไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่อ่านผิดอ่านผิดพลังประชารัฐประกาศจุดยืนประยุทธ์ไม่ต้องออกอยู่ครบสี่ปีเออนั่นก็ท่านผู้ชม โดยอนุชานาคาใสครับท่านประกาศจุดยืนพลังประชารัฐหนุนประยุทธ์จันทร์โอชานายกครบสี่ปีไม่ต้องลาออกนั่นก็ท่านผู้ชม ก็ดูเหมือนว่าประชาชนหลายนั้นอาจจะต้องเหนื่อยขึ้นหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจครับท่าน โดยพวกส้นตีนส้นเบือกนี่มันจะต้องออกมาหาซีนนะครับท่านผู้ชมเกาะตีนเลียนนายครับท่านโดยประยุทธ์นั้นจะอยู่ได้อีกชั่วนาตาปีหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจแต่อีเอก็ออกมาบอกว่าจะให้อยู่ไปถึงห้าสิบปีนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่ทราบว่าถึงตอนนั้นมันจะรีบด่วนตายไปแล้วหรือยังนั้นก็ไม่แน่ใจโดยยมบาลนั้นก็เรียกผมไปสัมภาษณ์เรื่อยๆถามถึงความเป็นไปในโลกมนุษย์นะครับท่านผู้ชมว่าตอนนี้นั้นนรกโลกันพร้อมแล้วครับท่านโดยตอนนี้กระทะทองแดงนั้นได้ผลิตเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชม อาจจะมี Wi-Fi ด้วยนะครับท่านส่วนจะ สี่จี หรือ ห้าจี จะใช้ค่ายไหนนั้นมึงก็ไปคุยกับยมบาลอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่สุดตีนอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่าน